ครับ สวัสดีครับ เป็นนิคอบ sale ตั้มนะครับผม sale ตั้มมาแนะนำครับผมตัวนี้นะครับเป็นตัว Toyota Revo นะครับ ตัว Double Cab เครื่อง สองจุดสี่ นะครับ ตัวนี้เป็นตัวเตี้ยเกียร์ธรรมดาครับผมรถยนต์ปี สองพันสิบแปด ราคาผมจำหน่ายอยู่ที่ สี่แสนสี่หมื่นเก้าพัน บาทนะครับผมคุณลูกค้า คุณลูกค้ามองหาตัว สี่ ประตูตัวเตี้ยอยู่ครับผม ตัวนี้เป็นตัวรองท็อปนะครับผมตัว E นะครับผมคุณลูกค้า เดี๋ยวผมพามาดูเลขไมล์นะครับ คันนี้เลขไมล์อยู่ที่ หนึ่งแสนถ้วนนะครับผมคุณลูกค้า รถยนต์สวยๆครับผมคุณลูกค้า มีให้คุณลูกค้าเลือกหลายคันนะครับผม ถ้าสนใจเข้ามาดูเข้ามาสอบถามกับ sale ตั้มได้นะครับ รถยนต์หมดสัญญาเช่าจากอาคเนย์แคปปิตอลเรามีประวัติการเคลม ประวัติซ่อมบำรุงให้ดูทุกคันนะครับผมคุณลูกค้า จัดไฟแนนซ์ได้เต็มซื้อสดได้เลยครับผม ขอบคุณครับ สวัสดีครับ